อะยัง อิมินา ปะทีเปนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นคลื่นหนึ่งในรอบปีนะครับอยู่ในความทรงจำก็จะได้ไปชมบรรยากาศนะครับได้ก็ไปถ่ายรูปนะครับหลายๆจุดของ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต นี้ วารีคงคา นะมามิหัง ตามกันนะครับ ข้าพเจ้า ขอขมาแม่น้ำ นะมามิหัง อสุกายะ ทิยา บุริเน ปิตัง ตา อัมหาตัง ที รอยพระพุทธบาท ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ปลาก็ขอเชิญปล่อยปลาใครมีสัตว์น้ำมาก็ขอเชิญ
ครับเดี๋ยวก็อีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ณ วัดซึ้งบนในปีนี้นะครับปีพุทธศักราชสองนะครับวัดซึ้งบนของเรานะครับก็มีเทศกาลลอยกระทงนะครับอย่างนี้ นะครับน่าจะจำได้นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลซึ้งสารทิศนะครับเป็นต้นมานะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับของแนวพระราชดำริของ ในหลวงของเรานะครับ เดี๋ยวให้อีกสักชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกสักชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายคน
วารีคงคา นะมามิหังนะมามิหัง ครับ
แปลงขึ้นตลอดเวลานะครับอย่างที่ท่านได้พบเห็นอยู่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะครับที่มาร่วมลอยกระทงนะครับ
ไปมาจุดธูปจุดเทียน ที่กระทงก่อนนะครับ
ครับจุด
ด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะ